นโมมิพุทธเตชะสารตานตยธรรมมิกาเตจะปัสสิติปัสสิทธวานารายปารามิสุราสิติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภี พระคากาสมุทาผู้ตุงขังข้าจะสารัมภาใจยาปาสสิทธิปาวันตัเตใจยาใจยาทอรณีทออรณีอุทาทิอุทาทินาทีนาทีใจยาใจยาขะกลละตลละนิใสนิไรใสเสนนาเม รุราชพนนรดีชัยยชัยคัมพีประสมพีนาเขนทานาขีปีสัตยพูตากาลีชัยยชัยตุลนิมิตาโรจีชัยยชัยสิงกีสุธาธานามุคาชาชัยยชัยวรุณ นามคาสะตราชัยยะชัยยะจมปะคินาคุลคันโทชัยยะชัยยะกัจจาพลนาตุรงสุกรภุชงสีหาพิยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามคาญาตราชิตาคีตาเสนาหารี ปูนาสุทีนอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยทอระนีตาเลสัทธาสุชัยยชัยยชัยยทอระนีสันตินสัทธาชัยยชัยยมังกราตรัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายก เคชัยยาชัยารักขาเสสุราภูชาเตชาชัยยาชัยาพรหมินทาคขณาชัยยาชัยาราชาธิราชศาสชัยชัยยาชัยาปตาวิงสัพพังชัยยาชัยาอรหันตตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหสุโรหาโรหารินเทวาชัยยชัยยพรหมมาสุรักโคชัย